วันนี้ ใกล้กีฬาสีแล้ว วันนี้จะก็ จะขึ้นพื้นที่นึงเพราะฝนตกโคตรหนักเลย นะครับ นี่นะครับ มืดด้วย นะครับผมอ่า ฝนตกแต่เราเชียร์ทีมสีเขียวสีเขียวต้องชนะ รู้แพ้รู้ชนะแล้วรู้ อะไรนะผมจะเอาใหม่ รู้ชนะรู้แพ้รู้อภัย นะครับทุกคน ชนะหรือไม่ชนะไม่สำคัญหรอกแต่คนเราก็แบบ เรียกว่าไงนะ คนเราแบบ ต้องสู้ให้ได้เว้ย สีเขียวต้องชนะอันดับหนึ่งทุกคนแน่ปฏิกูลแน่ปฏิแกแน่ปฏิคารแน่ ปฏิชัยแน่ เอาชัยชนะแน่ถูกแล้ว วันนี้มาเชียร์ทีมสีเขียวในวันที่สี่ธันวาคมนี้เจอกันได้ที่โรงเรียนธีรวิทยานะครับผมนะครับ